สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Verse Pro วันนี้เรามาพบกับรีวิวเจาะลึกของรถบ้านเคลื่อนที่สุดรุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบ Audi Motorhome ที่รวมเอา ดี เอ็น เอ สุดล้ำของแบรนด์ Audi เข้ากับไลฟ์สไตล์การเดินทางแบบ high-end โดยเราจะพาไปดูทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาประเมินเพื่อให้คุณได้รับข้อมูลครบก่อนตัดสินใจครับ เมื่อคุณได้เห็น สองพันยี่สิบ Audi Motorhome ครั้งแรกสิ่งที่สะดุดตาก็คือดีไซน์ภายนอกที่หลอมรวมระหว่างความหรูของรถพรีเมียมกับสัดส่วนของ Motorhome อย่างลงตัว ด้านหน้ามาพร้อมกรอบไฟเลดแบบเต็มชุดมีเส้นสายบนฝากระโปรงที่เฉียบคม และกระจังหน้าแบบ Audi Signature ที่ถูกปรับให้เหมาะสมกับตัวถังใหญ่ขึ้น บอดี้ด้านข้างยาวและลื่นไหลเส้นสายเน้นความโค้งมนและคมในคราวเดียวกัน ช่วยลดแรงต้านอากาศและเพิ่มความหรูหราให้รถบ้านบ้านคุณกลายเป็นรถที่ขับได้จริง ไม่ใช่แค่เคลื่อนไหวช้าๆล้ออัลลอยขนาดใหญ่และยางสมรรถนะสูงช่วยให้ทรงตัวได้ดีแม้ตัวยาว มีหลังคาแบบพาโนรามิกให้แสงสว่างเข้าภายใน และชุดไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่ส่งสัญญาณความทันสมัยแม้จะจอดนิ่งอยู่ก็ตาม ภาพรวมรวมคุณจะรู้สึกว่า นี่คือบ้านเคลื่อนที่ระดับ luxury ซึ่งพร้อมจะพาคุณเดินทางแบบไม่ธรรมดา เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร ภายในของ สองพันยี่สิบ Audi Motorhome ก็ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังเดินเข้าสู่ชุดพักผ่อนระดับห้าดาวเลยครับที่ภายในกว้างขวางมากมีที่นั่งนั่งพักผ่อนโซฟาแบบนอนนอนได้เตียงนอนนอนที่สามารถแปลงรูปได้ห้องครัวพร้อมเคาน์เตอร์เตาไมโครเวฟตู้เย็นและห้องน้ำแบบเต็มรูปแบบที่ใช้วัสดุพรีเมียมเบาะนั่งทั้งผู้ขับและผู้โดยสารเป็นแบบคุณภาพสูง พร้อมลายเย็บที่ละเอียดแผงหน้าปัดในห้องคนขับเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่องเก็บแทรกอยู่ตามจุดที่ใช้งานจริงได้อย่างชาญฉลาด ระบบไฟแสงสว่างภายในสามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้ตามอารมณ์และสถานการณ์ มีอินโฟเทนเมนต์ที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนและระบบเนวิเกชันที่ทันสมัย จุดเด่นอีกอย่างคือวัสดุภายในที่ใช้ทั้งไม้ลายพรีเมียม หนังแท้และตกแต่งด้วยโลหะชุบนิกเกิลให้ความรู้สึกหรูหราสง่างามแต่ไม่เยอะจนเกินไป อีกทั้งยังมีหน้าต่างบานใหญ่ที่ทำให้รู้สึกเชื่อมต่อกับธรรมชาตินอกตัวรถ เวลาเดินทางอยู่นอกเมืองหรือพักบนจุดชมวิว ก็ช่วยให้บรรยากาศดีมาก มาพูดถึงสมรรถนะกันบ้างบ้างที่สำคัญเลยคือแม้จะเป็นโม All V Home แต่ Audi ไม่ได้ลดทอนเรื่องการขับขี่เลย จากข้อมูลที่เปิดเผย สองพันยี่สิบหก Audi Motorhome ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดอิเล็กทริก หรืออาจมีรุ่นที่เป็นพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ซึ่งรวมรวมมอเตอร์คู่และแบตเตอรี่ความจุสูง ที่ให้ระยะทางขับขี่ได้ไกลประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ไมล์ ประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จเติมพลังหนึ่งครั้งในรุ่น อี วี เครื่องยนต์ มอเตอร์ของรุ่นนี้มอบแรงบิดที่สูง ใช้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Quattro ของ Audi เพื่อการทรงตัวที่เหนือชั้นบนทางเรียบและทางโค้ง แม้ตัวถังจะใหญ่และมีน้ำหนักแต่ด้วยการใช้วัสดุเบาและเทคโนโลยีช่วงล่างที่ออกแบบอย่างละเอียดทำให้การขับขี่ยังคงรู้สึกมั่นใจ ไม่ได้ เหมือนบ้านบ้านเดินได้ แต่เหมือนบ้านที่ขับได้เหมือนรถพรีเมียม ในรายงานมีการบอกว่าค่าเฉลี่ยการใช้งานอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรในรุ่นไฮบริดซึ่งถือว่าน่าประทับใจสำหรับรถขนาดนี้ ระบบความปลอดภัยและอิเล็กทรอนิกส์ก็จัดเต็มครับ มีทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบตรวจจับมุมอับ กล้องรอบทิศทาง ระบบกึ่งอัตโนมัติบนทางหลวงและโหมดขับขี่หลากหลายแบบให้เลือกใช้ตามสถานการณ์ เช่นโหมด ลากจูง โหมด พักผ่อน ที่ปรับช่วงล่างให้เหมาะกับจอดแคมป์ มาถึง ราคา การครับสำหรับประเทศไทย ตอนนี้อาจยังไม่มีราคาอย่างเป็นทางการ สองพันยี่สิบหก Audi Motorhome แต่จากแหล่งต่างประเทศรุ่นเริ่มต้นจะเปิดที่ประมาณ สองแสนดอลลาร์ ราว เจ็ดถึงแปด ล้านบาทขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนและภาษี แต่เมื่อนำเข้ามาไทยพร้อมภาษีและออปชั่นพิเศษ ราคาน่าจะโดดไปอยู่หลักสิบล้านบาทขึ้นไปหรืออาจสูงกว่านั้นหากรวมชุดแต่งพิเศษหรือรุ่น top spec ในฐานะผู้ซื้อคุณควรสอบถามว่า ราคาไทย รวมอะไรบ้างเช่นค่าภาษีนำเข้าประกันภัยชุดตกแต่งและการบริการหลังการขายรถแบบนี้นอกจากราคาตั้งแล้ว ค่าใช้จ่ายอื่นๆเช่นค่านำเข้าค่าภาษีและอุปกรณ์พิเศษอาจสูงมาก โดยสรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Audi Motorhome เป็นรถที่ผสมผสานอย่างลงตัวระหว่าง บ้านเคลื่อนที่ระดับหรู กับเทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่ ภายนอกให้ความรู้สึกพรีเมียมและสมรรถนะสูง ภายในห้องโดยสารหรูหราและตอบโจทย์การเดินทางและการพักผ่อน และราคาที่แม้จะแพงแต่ก็สะท้อนถึงความพิเศษของมันอย่างชัดเจน ถ้าคุณคือคนที่ต้องการเดินทางแบบไม่ธรรมดา ใช้ชีวิตบนถนนอย่างหรูหราพร้อมโชว์สมรรถนะและไลฟ์สไตล์พร้อมกันคันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากเลยครับ